Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บขส.เชียงใหม่ เราจะไปไหนคะ
ขอแอคหน่อยครับ ทรงหัวเห็ด
ทรงหัวเห็ดเหรอ วันนี้เราจะไปเที่ยวหมอชิต Let's go แต่แล้วเราก็ขึ้นรถบัส เธอ
ขอนั่งกลางได้ไหมครับ
เบิ่งเอาเธอ และแล้วในที่สุดเราก็ถึงหมอชิต
ภูเก็ตไม่ใช่หมอชิต
เอาไหนบอกว่ามันเป็นทริปพังงาคะทำไมอยู่ภูเก็ต
ก็ต้องนั่งรถต่อ
อ๋อเราจะไปเช่ารถแล้วก็นั่งรถต่อใช่ไหมคะ
ซื้อรถไม่เช่า จะได้สมฐานะ
เออจักรยาน Let's go
วันนี้มากินร้านอาหารครับเกียงไพรอยู่ในเขาสวยมาก
อุ้ย
อร่อย
นี่คือแบบ โอ้
อร่อยนี่กะปินะ
พริกนี่ งบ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 
ไอ้นี่ก็เรียกที่อาหาร
ปู
ขออนุญาตนะคะของคุณพี่ได้ครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
อาหารว่างมีไหมครับ
อาหารว่างเดี๋ยวมีของทานเล่นก็ไม่ใช่ของแถม
โอ้ยของแถมแล้วครับ
เดี๋ยวมีของแถม
ลุ้นก่อนมีอะไร
ลุ้นก่อน
หาใส่บิน หาใส่บินมาเก็บตังค์
เฮ้ยเที่ยวเลย
โอ้ย น้ำพริกกุ้งเสียบที่สุด
Search Google
เอานี่
Google มันมั่วเหรอ
เอาเลยเอาเลยพี่
เบิร์นกิน หันวิ่งเรือ เอาเฮ้ย กินเหล้าไม่ไหว
แล้วกะจะกินเบียร์กินขนมต่อให้ซื้อแหนมซื้อขนมมา
จะไหวได้ไง
เอาเลยที่ไม่ไหวว่ะ
เท่จังเลย
ปกติไม่เคยเจอนะ
แต่วันศุกร์นี้แบบ
หน้ามาแตก หน้ามาแตก
เนี่ยที่ดูไม่เยอะเลย
อร่อยทุกอย่าง เพียงไทย สวัสดีครับ
เราคิดชื่อรายการออกแล้วนะคะ ชื่อรายการว่าโวยวายจะเที่ยว และนี่ก็คือโวยวายนะคะ โวยวาย <laughs> น้องโวยวาย ตอนนี้รอคุณโวยวายเขาเช็คอินนะคะโรงแรมอยู่ที่เขาหลัก
สดชื่นไหมครับ
สดชื่นไหมคะ
ไปกินเบียร์เถอะพี่
เดี๋ยว
เธอจะขับเหรอ
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
เดี๋ยวพี่เคยยกล้อให้ดูนะ
ตีลังกา
อุ้ยแน่จัง ไปทางสีฟ้าได้ไหมครับ
ใจเย็นนะ
เอาเองลงไปเลยพี่ไปทางนี้นะให้ทางสีฟ้า
ไปช่องสีฟ้าเหรอ
ฟิตเนสนะครับ
อันนี้ฟิตเน
เปิด24 ชั่วโมงครับ
ส
โอ้ย24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ผ่านไปเลยพี่เหนื่อยครับ
เดี๋ยว ให้เขาแนะนำก่อน
เดี๋ยวเธอ
อะไรนะครับไงต่อ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้คีย์การ์ดเปิดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็นี้เป็นสนามเซิร์ฟกับ
อ๋อ
ที่ปีนหน้าผา
เซิร์ฟสเก็ตเล่นไม่เป็น
อุ้ยปีนผา
ปีนผาดีกว่า
เริ่ม4 โมงถึง5 โมงนะครับ ลงโรงเรียนได้
มีคลาส
มันมีคลาส
อ๋อต้องเป็นคลาส
ถ้าเกิดว่าตรงนี้ อยากจะปีนหน้าผาข้างในก็มีให้ปีนหน้าผา
ใช่
อันนี้ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อฟิตเนสก็เปิดตลอด มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋ออันนี้อะไรโอ้ย Kids Club โอ้ยนี่เลย Kids Club เออนี่แคบเบิล
นี่
ผมอยู่นี่
มันจะมี2ชั้นครับชั้นบนจะเป็น teen zone
อ๋อ
จะมีตู้เกม
เอามา Kids Club บอ
เฮ้ยตู้เกมดีกว่า
มีเหรียญก็มาขอเหรียญได้ที่ Kids Club ครับมาไปหยอดเล่นมีโต๊ะปิงปองมี
ฟรีเหมือนกันเหรอครับพวกนี้
ใช่ฟรีครับ
เฮ้ยเล่นปิงปองดีกว่า
โอ้ป้าพี่
สนุกเกอร์มีไหม
ซึ่งก็ไม่มีครับ
ไม่มี
ปิงปองมีพวก รถแข่งตู้เกมครับ
อ๋อโอเค
เหรียญไม่ต้องก็มาเบิกได้ที่ Kids Club ครับ
อ๋อ
เปิด9 โมงถึง6 โมงนะครับถ้าเป็นชั้น2ครับ
แล้วชั้นหนึ่งเหรอครับ
ชั้นหนึ่งเป็นของ kids ของเด็กครับ
อ๋อ
ได้
ก็ยังจะเล่นของเขา
โอ้ยพี่
อยากเล่นไง
ผมลูกค้าจะอยู่จุดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปหน้าหาด
ครับ
อ๋อ
เลี้ยวขวาจะไปห้องอาหารเช้าเปิด6 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่ง
โอเค
แต่ถ้าเกิดไปทางซ้ายจะไปหน้าหาด
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงกลางเห็นไหมจะเป็น splash ครับเป็นสวนน้ำเล็กๆจะมีสระผู้ใหญ่แล้วก็มีสระเด็ก ผู้ใหญ่ก็เล่นสไลเดอร์ได้มีสไลเดอร์ด้วยครับ
อันรุ่นนี้เล่นได้ไหม
เล่นได้
รุ่นนี้
กำลังสนุกเลยครับ
โอเค
นี่ผมยัง
เธอเล่นได้นะเขาถามไปแล้ว เธอไม่ต้องเขินนะ
Go slow, go still go, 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 still go, I never answer no, man, I still go.
เราจะเดินทัวร์
ถ่ายรูปเร็วตรงนี้คนน้อยอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ โอ้ยเธอฉันอ้วนนะ
อินเสิร์ตนี่
Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go.
แล้วเรากำลังจะเดินไปริมหาดเงียบมาก
ถ่ายรูปกันมา
ถ่ายรูปไป โวยวายไปดูอินเสิร์ต
Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเรามาถึงทะเลกันจริงๆแล้ว ขี้ไล่ทะเลอันดามันก็ได้โอ้ย เขาเบิ้ง เขาจะได้พายเรือบ่ เธอวันนี้เธอจะทำอะไรคะ
ไม่ต้องทำแล้วกินเบียร์อย่างเดียว
<laughs> ช่องของเราต้องมีคอนเทนต์บ้างสิ
คอนเทนต์ไม่มีถึงหน้างานใช้เงินแก้ปัญหาแต่ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
พี่คะ1แถม1ใช่ไหมคะเก็บตังค์ที่คุณพี่คนนี้ค่ะแล้วเอาอันแถมมาให้หนู
เอาหนึ่งและแถมหนึ่งพี่เอาแถม
ไม่
พี่เอาแถม
พี่อยากซื้อแล้วหนูเอาแถม
ฉันกับเบียร์ของฉัน ต้องดึงต้องดึง
โอ้ยต้องดึง
กดตัวไหนกดตัวไหน กดตัวไหน
มึงจะแอคก็ยังกดได้เลย
กดแล้วให้มันชัตเตอร์ดัง
มาตรฐานอีหลี
โอ้โหแม่งถ่ายไม่เห็นตัวว่ะ แม่งไม่เห็นหัว
อยู่ดันจอขึ้นดิ
ไม่บอกเอ้า
ขึ้นไปอีกดัน100 ได้180
คืออยากให้มันเห็นทรงผม
ต้องดึงหน้านะ แอคสักหน่อย
Go, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
ข้าวกันอีกแล้วครับ ขอแฮกหน่อยเถอะทอดมันกุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะครับ สุดยอด
ได้แล้ว
ตาอาจจะเบลอหน่อยกินน้ำมะตูมมา
เป็นไงล่ะ
มันเป็นไงล่ะ ผมพูดอะ น้องแกะกุ้งให้พี่หน่อยพี่ไม่มีเวลา
น้องไหน
น้องหนึ่ง
น้องพ่อ
ไข่ดีมาก
ไข่เจียวเหรอ
ไข่ปลาหมึก
หมึกไข่นึ่งมะนาว กุ้งลายเสือ ต้องแกะเองนะครับวันนี้ขอทำงานกัน
โอเคโอเค
ขอเวลาแกะแป๊บนึงปกติไม่เคยแกะเอง
มีคนแกะให้เหรอคะ
กินทั้งเปลือกนี่แหละ เด้งๆเลยเด้งกว่านี้ก็พุงผมนี่แหละ กระชาทะเลลุย
เด้งมาก
ปูนิ่มนิ่ม
ข้าวเหลือ
เดี๋ยวเราดูครับพรุ่งนี้จะไปกินอะไรกันต่อ
พี่ไม่เปลี่ยนต่อไปเฟิร์นจะเปลี่ยนไหมมีสิทธิ์เปลี่ยนได้หนึ่งครั้งเปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนนะห้ามดูความลงแล้วเปลี่ยนไปหนึ่งใบแล้วก็แปะหน้าต่อแปะไว้ต่อ2 3โชว์
มันอยู่กับผม
5 ตัว 5 ตัว
พี่ฟังนะ
โอ้ยขี้โกงนะ
ไอ้จะมันไอ้ขี้โกงนี่ว่าไอ้หมาเร็ว
ป้าหนูไม่ได้ขี้โกงก็
เอาไปไม่มีกล้องแล้ว
เปลี่ยน
ว่า
ห้ามดูดิขี้โกง
ไม่มีหนูเอาผ้าปิดไปแล้วไม่มีใครทักหนูหนูว่าหนูเปลี่ยน
ไป
จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มั่นใจหรอ
ไม่จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ผมเปลี่ยนตาที่เราผมเสียใจไปแล้ว
ว้าวโอ้ยแม่งได้ด้วยกัน1 2 3โชว์
อุ้ย 9 9 8 8
พี่ชนะเพราะเองน้อยสุดเอง
ดอกจิก
โอ้ย
น้ำหน้า
อุ้ยเมื่อกี้พี่บอกเยอะแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
กูไม่รู้แหละพี่ว่าเองรอดเหรอ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนหรอ
เปลี่ยน
1 2เยี่ย
ครั้งแรกได้แจ็ค เราโดนดูปั่นเปลี่ยนกินไปค่ะแม่แล้วบอกว่าหนูจะได้กินหนูจะแพ้หนูทุกคนแล้วก่อนมาบอกว่าไงหนูอ่ะจะโดนลุมหนูจะแพ้
กินเผื่อไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวได้กินอีกเฟิร์นเปลี่ยนเปล่าเฟิร์นคนแรกคนแรก
ไม่เปลี่ยน
แน่ใจ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเอททำไมอ่ะ
เปล่า
เปลี่ยนไงก็ได้เยอะ
เปลี่ยน
ผมเปลี่ยนแล้วผมได้เยอะ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกสู้เฟิร์นได้
ไม่เปลี่ยน1 2 3กูยังไม่ให้อีกเหรอเนี่ย
แล้วเราก็ชนะอีกแล้วนะคะครับหนูอ่ะทำไมทุกคนต้องลุมหนูอ่ะจริง
ไม่รู้พี่จะไม่เห็นไม่ช้า
หนูว่าหนูเปลี่ยน
จริงเหรอ
ขอได้ไหมอันนี้ทั้งนั้น
แหมผ่าน
หลอกมันสวยนะที่ชอบด้วย
ดอกมันสวย
อารมณ์แบบครีมปูดำอ่ะ
แหมคุณพูดกันอย่างนี้หนูไม่เปลี่ยนหรอก
แน่ใจ
แน่ใจ
หวังดีแล้วนะโอ้แล้วจะกินทีตายเนอะ
ผมไม่เปลี่ยน
พี่หนึ่งเปลี่ยนไหม
พูดน้อยขนาดนั้นไม่เปลี่ยนได้ไง
เปลี่ยนจริงว่ะ
เหี้ย กูเปลี่ยน
อุ้ยเปลี่ยนทำไม
โอ้ยอยากกินเยลลี่จังเลย ทำไมเราอะไรนะจะจัดการผู้หญิงคนเดียวเหรอ เออ9 ตัว9 ตัว จะจัดการผู้หญิงตัวเล็กๆเธอกินไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเธอกินกับพี่โป้2
ไม่ได้กินอาหารเช้า
คน <laughs> จนจะหมดแล้วอ่ะอ๋อ
ตอนก่อนมาเราแอคกันใหญ่เลย
แหม
เราต้องชนะแล้วใช่ไหมทำไมพวกเราโดนนะ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
เออหนูยังไม่ได้กินสักตัว
โชคดี
เล่นมาจนจะหมดแก้วแล้ว
ขิง
ระวังมาทีหลังดังกว่า
โทษทีนะพี่
มาทีหลังไงดังกว่า
พอดีหนูมากับดวงวันเนี้ย
มันต้อง acting ขนาดนั้น
อยากให้เห็นหน้าผากแบบ
ผมไม่เปลี่ยน
แก้มแดงแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนเหรออ่ะพี่หนึ่งเปลี่ยนไหมพี่ดูเต็มพี่พอเถอะพี่จะเปลี่ยนเหรอ
ทำไมคนเราต่ำต้อยได้อยู่ตลอดเวลาแต้ม
พี่แล้วพี่จะได้กินอีกแล้วนะ
เปลี่ยนเล่นๆ
เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยน
เลิศเลิศมากมันเลิศมันไม่มีอะไรเลิศไปกว่านี้แล้ว มันเลิศหนูไม่เปลี่ยน มันเลิศมากพี่
เลิศ
อุ้ย โอ้ดอกต่ออีก
ไม่พี่รู้ไหมพี่เปลี่ยน3
ใช่แต่พี่ก็ไม่รู้ไง
กินครับ
แกเราเฮ้ย
อยากกินเยลลี่จังเลย
ผมไม่เปลี่ยนมาหลายตาแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
เอ้ย
เขากิน9อ่ะ
คิดว่าได้กินแน่นอน
จริงเหรอทุกคนคิดว่ายังไงคะเราควรเปลี่ยนเลย
ทุกคนก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
เชื่อพี่
เชื่อพี่พี่กินมากี่ตัวแล้ว
เปลี่ยนมันต้องดีกว่าเดิม
เปิดเลยครับ
โอ้สิ
พี่โป้โคตรเยอะไปเลย
อันเก่า10อันเปลี่ยน4สรุปหนูได้กินจริงอะ
แค่4เองน้อยมาก
เอาแบบตุ๊บอวบ
ไม่ก็อยากกินไงพอดีคอแห้ง
อันนี้มันตัวเป้งๆตัวนางพญา
แม่
4 ตัว
4 แถม 2
ไม่ต้องแถมไม่ต้องมา4แถม2ไม่ต้องแถมไม่อยากได้ของแถม
buy one get one เหรอ
รีบกินรีบแจกนะ
อร่อย
แจกกินแจก
มันแหละทีนี้ลาละเข้ามาละเขาก้าวเข้ามาสู่วงการละไม่ต้อง
พอได้กินปุ๊บมันจะมา
ได้กินตลอดเลยนะรัวเลยนะไม่กันช่วยนะ
รสชาติแย่มากเลยอ่ะ
น้ำเปล่าดิ
แน่สิโยเกิร์ตบูดกับเจลลี่
มาแล้ว
อย่าหาเฮดโซจูกับเยลลี่อย่าหาทำเด้อ 3 อัน
สามเหรอผมมันตักแล้วมันเอาออกให้ใครไม่ได้
ไม่ได้
งั้นก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน2 ตัว
เดี๋ยว
ได้กินอีกอยู่แล้ว
มันเหมือนเดจาวูอะภาพจำยังชัดเจน
เป็นยังไงบ้างครับอร่อยไหมครับเจลลี่
แต่เอาใหญ่มันเยอะ
อร่อยไหมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการนะครับขอแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์นะครับ เพชรบูรณ์
ไม่ใช่มิสแกรนด์มิสซีรีโอ้
พรุ่งนี้ที่นัดกัน8:30ไม่มีใครตื่นถ่ายรูปไม่มีใครไป
ตรวจเบาหวานนะพรุ่งนี้
บอกไงพรุ่งนี้ขับรถกันไปหาโรงพยาบาล
ซื้อคอร์สไปโรงพยาบาลตรวจเบาหวาน
ตรวจเบาหวาน
ตรงนี้รสชาติแย่มาก แย่มากจริง
ๆก็วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวก็ได้กินอีก
บอ
มานี้เลยโลไม่เห็นได้ไงเรา
แล้วสรุปเธอชอบใคร
ไม่กล้าตอบแล้ว
ชอบเธอไง
คิมิโนโตะเกียอะไรนะ
ตายว่าชอบเธอนี่ไหนหาแม่
ตายว่าชอบเธอว่ะ
ผมว่าผมน่าจะได้ชื่อคน
เฮ้ยมันสะท้อนน่ะ
ไม่มีทางรู้อยู่แล้วน่าแสดงว่าถูกก็ดิ
ไม่ใช่
คนแพ้ไม่ใช่ผมแล้ว
แล้วสรุปใครจะแพ้คะ
ไม่รู้พอหลายรอบแล้วนะ
พี่เคยกินไปยังพี่แพ้ไปยังไม่พี่
แล้วนะ
แพ้แล้ว
คนบ้าจี้